ว่าเนี่ย เกิดก่อนวัดเนาะ เกิดก่อนวัดแน่นอนครับ เป็นตุ่มเป็น สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลครับวันนี้เรากลับมาตามเลขให้ FC อีกครั้งหลังจากที่ ชาวบ้านนะครับเล่ารือถึงกิตติศักดิ์ต้นไม้ผีสิงต้นนี้ครับ เคยให้ นะครับมารูปแป้งไว้นะครับชาวบ้านมาเห็นออกให้3ตัวตรงๆเลยครับเมื่อปีที่แล้วนะ เราก็มาขอบ่อยนะมาคราวนี้นะครับต้นไม้ผีสิงกลางวัดล้างกลางป่าช้าต้นนี้นะ ขอโชคขอราบกับต้นแจงใหญ่อายุนับร้อยปีกลางป่าช้าต้นนี้ครับจะดูที่ว่างวดนี้จะได้เลขตัวไหนนะครับมากับ คนเดิมครับ พ่อหมอเรานะหลังจากที่ห่างหายไปหลายเดือนนะกลับมาอีกครั้ง เอาปังๆเด้ออาจารย์เด้อ งวดนี้ เข้าทุกที่อย่างนี้เนาะ
เป๊ะไปเลย
เป๊ะๆนี่เป๊ะๆต้นนี้มีชาวบ้านเรามารูปไว้ใช่ไหมชาวบ้านมาเห็นเนาะ
ใช่
ตาอะไรเนี่ยคือมาเห็นนะ มาเห็นนะครับมาเห็นรอยเรารูปนี่นะครับรอยรูปเราก็ถูก3ตัวตรงเลยครับ แหมเนาะดวงเขานะครับวันนี้เราก็กลับมาอีกครั้ง อะไรเตี้ยมึงเห็นอะไร อาจจะมีเสียงเพลงมีงานบวชนะครับเด้อเราก็จะตัดเป็นช่วงๆให้ FC ได้ดูนะครับ เรารูปไปครับเดี๋ยวเราจะรูปซ้ำตัวนี้แหละเราจะไม่ถากแล้วแหละ นะ เลขอะไรขึ้นนั่น27บ่ เดี๋ยวรูปให้ดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวรอพิธีของพ่อหมอกันครับ แม่ต้นนี้อายุอู้ต้นแจงต้นนี้ต้นใหญ่จริงๆนะนี่ เป็นร้อยปียังว่าเนี่ย เกิดก่อนวัดเนาะ
เกิดก่อนครับ
เกิดก่อนวัดแน่นอนครับ เป็นตุ่มเป็นตาด้วย
วัด
ต้นแจงต้นอย่างเงี้ยมีเทพาอารักษ์มีผีอยู่จริงนะครับนี่
มาตั้งที่หลังวัดมาตั้ง
หลวงตาครับ หลวงตานะหมอชื่ออะไรนะ หลวงตาเปิ้งเนี่ย
หลวงตาเปิ้ง
ครับเห็นนะครับ เห็นผีครับ เห็นผีตัวสูง ท่วมต้นนี่แหละครับเดินหายเข้าไปในต้นไม้ต้นนี้แหละ นะเป็นต้นไม้ผีสิงก็ว่านี่แหละเราก็มาขอเข้ามา จุดธูป16ดอกขอเข้ามาด้วยขันห้านะ บอกเรา90เพื่อที่จะได้โชคได้ลาภก็ต้นไม้ต้นแจงใหญ่ต้นนี้ จะเข้าพิธีครับ โอ้เสียงเพลงนี่ FC เอ้ยผมต้องไปตัดเสียงออกเลยนี่ เดี๋ยวรอรุ่นเลขธูปไปพร้อมกับ ที่เราจะลูบแป้งตรงนี้เลยนะครับนี่เลยครับจุดนี่นะครับ มันออกเลยเนาะ663หรือมันออกอะไรเนี่ยที่เขาเห็นน่ะ600หรือ6006นั่นน่ะเนาะ ที่มันออกน่ะ แม่ตาดีแท้เรามาลูบเอาไว้ วันหลังมาขึ้นเลขให้เอฟให้ ชาวบ้าน ก็บ้านเห็น3ตัวตรงเลยครับ มาดูลงทูบแล้วก็เดี๋ยวรอ รูปแป้งอีกสัก รอบที่จะขึ้นให้เห็นเด้อ อู้19
เห็นนะ
1910นั่น
ที่โลบไว้ นะ
19ได้นี่เดี๋ยว จิ้มมือก่อน ดำๆนี่ไหมนี่19นี่ เห็นไหม FC 19ชี้ดูเลยเนี่ย ชัดแจ๋วเลย19หรือ10เนี่ย ใครเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาเลยครับเด้อผมจะถูก3ตัวอย่างชาวบ้าน เข้ามาวัด มาเห็นเรารูปเอาไว้นะ น่าจะเป็นงวดที่600 006นั่นแหละ ซูมไม่ชัดแจ๋วขนาดนี้แล้วเอ้าลองดูเด้อ FC ที่เห็นบนที่เรารูปบนต้นไม้ไว้ก็คือ19ข้างล่างอะไรนี่ นี่ตัวหนึ่งนี่101ป่ะ151เดี๋ยวสักพักจะขึ้นให้ดูใหม่ตอนนี้ต้องเลขให้เลขรอเลขขึ้นก่อน นะเลขทูบขึ้นมาแล้วครับ8นะ8 8 ไปดูตรงรูปต่อ57
ขึ้นมาแล้วนะ
ตัวล่าง57ตัวบนน่าจะ19เดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆเลยครับเนี่ย19ชัดไหม นี่ตัวล่าง57ชัดแจ๋วเลย เห็นตัวไหนมั่งก็คอมเมนต์มาได้ FC เด้อ นะ ผมเห็นก็19ก็57นี่แหละ ตัวดำปี้เลยนะ19 57ตัวชี้เราชี้ดีแหละเดี๋ยวชี้ดูอีกทีนึงอ่ะ นี่57 19แล้วก็57 57 19ตามนั้น มาดูรูเลขทูปเขาเนี่ย ที่เป็นตัวไหน เลขทูปมี8มาละ1ตัว ไม่157พ่อมหรอวะ
อืม
<laughs> 3ตัวน่ะ157เนาะ FC เนาะ157ชัดๆเลยโอ้ชัดเลยนั่น โอ้157ชัดแจ๋วเลยก็19 57 157เดี๋ยวจดไว้ก่อน พอเห็น157ก็19 ถูกมา8มาละ เนาะ
เดี๋ยวอีกสองเลยมา
นะครับก็ยืนยันจากตาเราเลยนะครับเลขที่ผมเห็นก็157ชัดๆเลย แล้วก็ข้างบนคือ19เห็นไหม บน19แม่เมื่อกี้เห็นแค่57 157ขึ้นมาเลย เนาะชี้ดูอีกที โอ้ชัดมากเลยเนี่ยเพชรเดเนี่ย157เนี่ย ชัดแจ๋วเลย157แล้วก็19 157แล้วก็19
ดำๆนั่นเลย บด
อู้ชัด
ถ้ามันจะขึ้นมามันขึ้นมามันดำเลยเนาะ นี่
โอ้ขึ้นชัดแจ๋วเลยอ่ะอุ้ยขนลุกเลย ขนลุกเลย อาจารย์ดิ อู้ชัดจริงๆชัดกว่าทุกครั้งเลยอ่ะ
จะมาหรอวะ
ชัดมากๆเลยเนี่ย
ใครจะมาเนี่ย
เห็นก็เขาแม่น ตาเห็นไหม
ตาไม่เห็นหรอก
อู้ชัดแจ๋วเลยครับ157ชัดมากก็19อู้ไม่เชื่อก็จะเชื่อเลยครับนี่ 157นี่ก็19โอ้สุดๆเลยอ่ะนะครับปิดเสียงแป๊บนึง นะเลขทูบ82รออีกตัวนึงครับ ขอให้มาเด้อ157นะส่วนเลขทูบนะครับน่าจะเป็น827ต้องนั่นหน่อยครับเสียงเพลงดังเหลือเกิน เขามีงานบวช นะครับน่าจะเป็น827นั่นแหละ827 827ส่วนเลขที่ต้นแจงนะครับที่เรารูปเอาไว้ คือ19แล้วก็157ชัดๆเลยครับเนี่ย นะครับโอ้ก็ยิ่งขยายยิ่งชัดครับ157แล้วก็19นะครับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวันนี้เราก็ มาขอโชคขอลาภกับต้นแจงผีสิงกลางป่าช้ากลางวัดล่าง มันก็ไม่ล่างนะเนาะแต่ว่าเขาขยับไปไกลเหลือเกิน
อืม
เขาขยับไปอยู่ไกลเหลือเกินครับก็เลยตรงนี้ก็เลยเป็นล่างไปเลยครับทั้งกุฏิทั้งอะไรนะครับนู่นนะครับ ล่างหมดเลยครับนะ นะย้ายไปอยู่ไกลเหลือเกิน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับก็ฝากติดตามทางเพจพี่อ๋อลูกอีสานแล้วก็ช่อง YouTube รัชนีชาแนลนะครับเพื่อไม่พลาดเลข วันนี้ก็คือเลขที่เรามาหาแนวทาง FC คือที่เราเห็นเลขก็19แล้วก็157ส่วนเลขธูปก็คือ827อ่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับอู้เสียงเพลง นู่นน่ะ